สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่ฮิโนกิแลนด์นะครับ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่อำเภอชัยปราการครับเขตรอยต่อระหว่างอำเภอฝางและ อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าฮิโนกิแลนด์เขาจะมีอะไรบ้าง ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงปลายฤดูหนาวแล้วเนี่ยก็ยังมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเยอะนะ เป็น feeling ที่เหมือนญี่ปุ่นมากเลยเนาะ ก็จะมีหลากหลายวัยนะครับ ทั้งผู้สูงอายุวัยกลางคนแล้วก็วัยรุ่นอย่างเรา รวมถึงเด็กๆก็มี มากอากาศเย็นนะครับ ช่วงที่จะเข้าสู่ต้นหน้าร้อนแล้ว
มวยนี่ก็ว่าดียังอยู่
เลียนแบบมาจากวัดอาซากุสะ เข้าใจว่านี่ต้องซื้อตั๋ว ตรงจุดนี้เนาะตรงจุดนี้น่าจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วเพื่อที่จะเข้าไปในฮิโนกิแลนด์
ผู้ใหญ่80 บาท ผู้ใหญ่คนละ80
เราไปซื้อตั๋วมาก่อน ก็จะเป็นราคาของผู้ใหญ่ค่าเข้า 80 เด็ก 30 นะครับ แล้วส่วนเด็กที่มีส่วนสูงต่ำกว่า 110 เซนติเมตรเข้าฟรี ไปพี่เอจะตามดู ดูสิเขาทำเหมือนมากเลยนะ การตกแต่งวัสดุรวมถึงสีสันด้วย ตอนนี้เราก็เข้ามาใน ฮิโนกิ นะครับเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มีการซื้อตั๋วนะครับผู้ใหญ่ 80 บาทอย่างที่บอก ทีนี้เราก็เข้ามาดูกันครับว่าฮิโนกิเนี่ยเขามีอะไรบ้าง อย่างทางฝั่งขวานี่ครับถ้าเกิดใครเข้ามาเนี่ยนะถ้าเกิดเข้ามาในด้านนี้ทางฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีสตูดิโอก็คือเอาไว้แบบสำหรับเป็นที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีการแต่งกายชุดฮิโนกิ นะครับเป็นชุดญี่ปุ่น ราคาก็จะ 250 บาทต่อคนเนาะ แล้วก็ส่วนบริเวณรอบๆนะครับ ก็จะ เป็นจุดที่เขาทำเป็นแลนด์มาร์คให้ถ่ายภาพ ก็จะมีเสาแดง แต่ดูเหมือนว่า เขาจะปลูกต้นไม้ให้มันเข้ากับ เลียนแบบเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นมาก ให้บรรยากาศให้ feeling เหมือนมากเลยนะ เอาจริงว่าถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ย อากาศเย็นๆจริงๆอ่ะน่าจะได้ feeling ของญี่ปุ่นจริงๆเลยนะครับผมว่า เพราะว่าขนาดตอนเนี้ยมันยังรู้สึกเย็นๆนะ
นี่แหละครับฮิโนกิแลนด์ ที่อำเภอไชยปราการ เขตรอยต่ออำเภอฝางของจังหวัดเชียงใหม่ หากท่านได้มาเยือนแล้ว นอกจากวิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่ท่านจะได้รับกลับไป ก็ยังจะทำให้ท่านได้หวนคำนึงคิดถึงประเทศญี่ปุ่น ซึ่งไม่ต้องเดินทางไปถึง เราก็สามารถสัมผัสได้ที่นี่ครับ ฮิโนกิแลนด์ขอบคุณครับ